So I said no, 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 it was supposed to be my.
ประเด็นในมือนี้บ่เว้าบ่ได้ค่ะอย่าสิออกมาเว้าอย่าสิออกมาด่าบักซาดมาบักซาซัวบักฮาเบแอดมินเบแล้วก็อีฮาอ้อยเนี่ยแอดมินเพจมั่นใจคนไทยรักสถาบันเกินล้านคนไม่ต้องการ Facebook บ่ต้องการ Facebook แล้วมึงเฮ็ดเพจหาสักแตกยังเอาลูกกูไปขึ้นพร้อมนี่กูเสียหายนะนี่โดนข้อหาหมิ่นประมาทนะจ๊ะมึงเตรียมทนายไว้เลยกูฟ้องแน่นอนมึงอย่าจือนะมึงอย่าจือนะมึงอย่าว่านะว่าพริตตี้ไม่มีการศึกษาพริตตี้ไม่มีมันสมองคนอิสานโอ้ยเขาเก่งกันหลายคนจ้ะเฮ็ดธุรกงธุรกิจนี่สำเร็จไปหลายคนแล้วมึงอย่ามาดูถูกเขาบักฮาบักซาซงบอกภาษาอิสานอย่างกูบ่ได้ละสิกูให้ด่าวัฒนธรรมอยู่นี่กูเป็นสิวอยู่ปากนี่เห็นบ่นี่กูเป็นสิวอยู่ปากซื่อๆเด้อถ้ากูบ่เป็นสิวอยู่ปากกูสิด่ามึงคักกูนี่ไอ้สันดานหมาดูดูดูมันพิมพ์ว่าอะไรมันบอกว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงอาชีพที่พวกควายแดงอิสานดักดานนิยมทำกันนั่นก็คือพริตตี้เป็นอาชีพที่ไม่มีเกียรติไม่รักนวลสงวนตัวเอาตัวเข้าแลกเงินขายบริการทางเพศหวังโดยทางลัดผลกระทบหลักๆก็คืออาชีพนี้ทำให้เกิดอาชญากรรมทางเพศสูงมากขึ้นโดยพริตตี้เหล่านี้จะใช้พวก Facebook เป็นสื่อหลักในการ ประชาสัมพันธ์ในการดานควายแดงเอาตัวเป็นหลักคนอื่นเดือดร้อนช่างมันสันดานคนอิสานไม่มีหัวสมองจึงต้องมาทำอาชีพที่ไร้เกียรติแบบนี้กูถามเนี่ยบ่มีหัวสมองกูเอ็นตีกินหม้อขอหม้อขอนแก่นนี่มึงเอ็นตีคือกูบอกมึงจบหม้อใดมึงจบปอใดหัวสมองมึงถึงคิดได้ทั้งนี้แล้วพวกกูด้วยคนอิสานนี่บ่ได้แยกแยะเป็นสีพวกกูสามัคคีรักกันค่ะบ่มีดอกว่าควายแดงนั่นนะอิสานกูนี่มีแต่ควายเผือกถ้าสิมีก็มีแต่หัวควายอย่างมึงอ้ออย่าว่ากูหยาบคายนะจ๊ะหัวควายบ้านกูว่าหัวโยกีปอบทางดักมึงเอ้ยมึง ผัวมึงนี่เอามึงบอกกูถามในเหตุการณ์บ้านบ่เฮ้ยมึงคือหนาหยากเป็นหยังมึงผิดกับผัวกับลูกแล้วมึงมาลงจังซี่ติมึงมาลงกับคนอื่นสิเอารูปกูไปลงพร้อมนี่เฮ้ยเอารูปกูไปลงพร้อมกูเจ็บใจหมดที่ว่าเอารูปกูไปลงนี่เอาไปลงงามๆเนี่ยมึงนี่เอารูปเบปากไปลงไหล หืมแล้วมึงมาว่ากูขายตัวมึงฮู้ได้ใจว่ากูขายตัว แล้วอาชีพขายตัวแล้วมันเป็นหยังขายตัวมันก็เป็นเรื่องของเขาเป็นอาชีพที่มีเกียรติทุกอาชีพแหละกูถามว่าเขาขายตัวนี่เขาได้เงินมึงเหรอได้เงินบ่แล้วมึงนี่ขายตัวมึงได้เงินบ่มึงควายแดงกูถามซะทีละแล้วนมใหญ่แล้วมันเป็นหยังการศัลยกรรมแล้วมันเป็นหยังอีกกระทูหนึ่งเด้ออย่าให้ขึ้นอย่าให้ขึ้นแห่งเป็นสีรูปวัฒนธรรมปานใดมันขึ้นว่าความฝันสูงสุดของผู้หญิงสาวอิสานก็คือส่วนใหญ่มักจะเป็นอาชีพที่ไร้เกียรติอย่างพริตตี้เพราะผู้หญิงอิสานส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยมีความรู้จะไปประกอบอาชีพอื่นเพื่อพวกเธอแบบฝันอยากเลยแล้วก็จะได้เป็นอาชีพพริตตี้แต่หน้าตาของพวกคุณอิสานในพื้นฐานไม่เหมาะกับที่จะเกิดเป็นบนโลกมนุษย์พวกเธอเหล่านี้ต้องไปศัลยกรรมอย่างหนักก่อนถึงจะได้มาเป็นพริตตี้น่าสมเพชคนอิสานส่วนใหญ่ที่สนับสนุนพรรคโกงกินบ้านเมืองสติปัญญาไม่พัฒนาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ดังนั้นสรุปได้ว่าพริตตี้ที่มาจากอิสานโง่ทุกคนตบจ้ากูตบเลยเลยถ้าเดินกูเดินไปตบมึงนะจ๊ะมึงอย่าจือนะจ๊ะกูตบหนึ่งประเดี๋ยวใส่แค่มือนะจ๊ะเข้าไปตีนไปนะจ๊ะอยู่ตรงนี้นะอีเบมึงเด้ออีออยนี่มึงเด้อกูตบนะจ๊ะกูตบนะจ๊ะอย่าจือนะถ้ากูตีนแดกมันหยานนะจ๊ะอืมถึงวันนี้กูจะเกลียดอีโรสนะแต่กูขอใช้คำอีโรสมาด่ามึงเถอะไอหัวควายอืมยายายาบริยาไข่แล้วก็คือหัวยกเยงมึงต้องเข้าใจไว้ด้วยว่าเป็นหยังศัลยกรรมแล้วมันเป็นหยังกูถามเนี่ยว่าคนอิสานนี่จิตใจดีจิตใจงามนี่กับมีหลายคนแทบจะทุกคนเลยซ้ำมันอยู่ที่สันดานคนบ่สิอยู่ภาคใดคนอีซัวมันก็ซัวคือมึงนี่คือมึงนี่เห็นบ่มึงก็ซาซัวมึงอยู่สันใดมึงก็ซาซัวแล้วพวกกูนี่บ่ได้แยกแยะว่าเป็นสีใด จังได้กะสร้างพวกกูหัวใจรักในหลวงพวกกูหัวใจรักชาติศาสตร์กษัตริย์ศาสตร์ส่วนอย่างมึงบ่มีบันเข้าใจแล้วว่ามึงบ่มีความรักให้ไผขนาดพื้นดินของคนอื่นภาคของคนอื่นเนี่ยมึงยังดูถูกขนาดนี้เลยแล้วนับภาษายังก็โตมึง ทุกมือนี่เด้อกูสิบอกว่าไผสิเขามาอ่านเนี่ยเขาก็ดูถูกมึงเขาก็ว่ามึงหืม กูสิว่าโชว์เหนือโชว์หนังโชว์แล้วมันเป็นหยังนี่นี่กูนมใหญ่นมใหญ่แล้วมันเป็นหยังกูผ่านมือหมอแค่มือเดียวบ่ได้ผ่านมือซ้ายมาเป็นร้อยเพื่อที่จะให้นมใหญ่แบบนี้ มึงเอาสิที่มึงนมใหญ่ได้ส่ำกูนี่ว่ามึงเพื่อนผ่านมือชายมามันบ่ล่ะถ้ามึงเป็นเว้าบอกเลยว่ากูย่างผ่านแล้วเห็นมึงแก่ผ่าตากแข็งอยู่สิวู้กูสิย่างไปเบ๊ปากใส่ เบ๊ปากใส่โลดแทงเข่าใส่พร้อมพู้นแหล้วยกนิ้วกลางใส่เก๋ๆจ้าอยู่เดี๋ยวนี้นะอย่ามา กูเนี่ยกูย่างไป กูสิเอานิ้วนี่ดีดหัวนมมึงแปะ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 เบ๊ปากซะแล้วนะจ๊ะอย่ามาเก่งอย่าจือกับพี่นะอย่าจือนะอืมแหงดาแหงเงาแหงดาแหงเงาแต่กูก็สิดาขอทิ้งท้ายไว้เลยว่า คนอิสานนี่หึนอกจากจะหน้าตาดี การศึกษาเขายังดีนะจ๊ะ แถมยังมีความพยายามสูง มึงได้ซ้ำเขาบ่ถ้ามึงบ่ได้ มึงอย่าว่า แล้วกูสิบอกว่าถ้ามันมึงเก่งอีหลีนี่ มึงอย่าเอารูปกูไปลง มึงเอารูปมึงขึ้นเลยท่านี้ก็ได้ท่านี้ก็ได้ ท่าใดก็ได้ กูสิไปกดไลค์ให้มึงกระโดดเดาไล่แปดทีรถเดาไล่เดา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 แม่มึงลูกกูศูนย์ว่ะ มึงอย่าว่าให้กูอีกเด้อ ซ้ำนี่กูเป็นตัวแทนของคนอิสานอย่าไปหาดูถูกคนอื่นเพราะถ้าเกิดว่ามึงดูถูกคนอื่นนะก็ซ้ำว่ามึงดูถูกตัวเจ้าของดูถูกบรรพบุรุษเจ้าของหยุดเดี๋ยวนี้อย่าเฮ็ดให้ตระกูลเจ้าของเสื่อมเสียกูเป็นน้องมึงแต่กูสิออกมาสั่งสอนมึงเพราะว่าสมองของมึงนี่ มึงแก่ก็จริง แต่ว่าสมองของมึงนี่บ่ได้ซ้ำกูดอกกูพูดตรงๆเลย เป็นพริตตี้นี่สามารถจบปริญญาตรี มึงเบิงสักวันกูสิใส่ชุดรับปริญญาของกูเอาปริญญาของกูไปเกี่ยวเขาเฮ็ดนาแล้วมึงอย่าแดกเขาที่กูเกี่ยวเด้อใส่ชุดพริตตี้นี่ล่ะเป็นหยังกูจบปริญญาตรีบ่ได้ตีแล้วกูสิต่อโทพร้อมสิเป็นด็อกเตอร์พร้อมมึงถ้าเบิงเอาโลดมึงถ้าเบิงอย่าจือนะมึงถ้าเบิงหืมเป็นพริตตี้ก็มีการศึกษาได้ด้วยค่ะสุกูสุคนแหละแล้วกูเป็นตัวแทนของพริตตี้แล้วกูก็เป็นตัวแทนของคนอิสานอย่าวาอย่าวามึงเจอมึงเจอมึงอย่าจือมึงอย่าจือกูตบกูตบอีปอบทางอีอ้อยบักฮาเบสันดานหัวควายสวัสดีค่ะหึ เลิกกัน